สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววันวิสา สังข์ทอง คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการบริหารธุรกิจยุคดิจิทัลนะคะ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์ค่ะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ นโยบายของธุรกิจร้านจับจับสามใบเถาก็คือ ร้านอาหาร หรือเจ้าของร้านธุรกิจทุกๆธุรกิจ เมื่อตัดสินใจลงทุนแล้วเราก็จะต้องหวังผลกำไรจากการลงทุนนั้นๆนั่นเองค่ะ ธุรกิจร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ในปัจจุบันก็จะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นและแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะอาหารเป็นส่วนหนึ่งในปัจจัย 4ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนั่นเองค่ะ ดังนั้นธุรกิจร้านอาหารจะอยู่รอดไปจนถึงการสร้างกำไรให้กับเจ้าของร้าน จำเป็นต้องมีกลยุทธ์หรือการบริหารการจัดการร้านที่ดี รวมไปถึงการวางแผนงบประมาณหรือการให้บริการ การขนส่ง การควบคุมอุณหภูมิ รวมถึงวัตถุดิบและอาหารที่สดใหม่อยู่สม่ำเสมอนั่นเองค่ะ กลยุทธ์ของการจัดการบริหารร้านก็จะมีดังนี้ การวางแผนงบประมาณให้รัดกุม ควรควบคุมคุณภาพสินค้าอาหารได้อย่างมีมาตรฐาน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับลูกค้า พัฒนาเรื่องการให้บริการอยู่เรื่อยๆนะคะ เลือก location ที่ใช่ คำนึงถึงความปลอดภัยและสุขอนามัยของลูกค้า ตั้งราคาให้เหมาะสม หรือมีการประชาสัมพันธ์อยู่สม่ำเสมอนะคะ มีวิธีการจัดการวัตถุดิบเหลือใช้ที่ดี นำเสนอการจัดส่งแบบ Delivery ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ การวางเป้าหมายให้ชัดเจนเพื่อมีทิศทางในการดำเนินงานได้อย่างแม่นยำ ยิ่งมีเป้าหมายหรือมีความละเอียดเท่าไหร่เราก็ยิ่งสามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แบ่งออกเป็นระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวนะคะ หรือหากตามเป้าหมายต้องวิเคราะห์ให้ได้ เช่นกันกับการตามเป้าหมายหรือเกิดเป้าหมายเพราะอะไรเพื่อนำไปประยุกต์นะคะ วิเคราะห์โอกาสทางการตลาดและสภาพธุรกิจ ก็จำเป็นเหมือนกันนะคะ เป้าหมายในแต่ละปีจำนวนนั้นๆ อย่างยิ่งที่ต้องทำในบนพื้นฐานข้อมูลในแต่ละปี คู่กับแนวทางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจ ไม่เอื้ออำนวยนักนะคะ ในยุคที่สื่อสารมีความรวดเร็ว ผู้บริโภคต้องการที่หลากหลายนะคะ การวิเคราะห์ทางการตลาดคู่แข่งเป็นคู่แข่งแบบทางตรงและทางอ้อม เมนู ที่ได้กำไรหรือ เมนูที่ขายและขาดทุนหรือช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆ จากนั้นก็จะเป็นช่องทางหรือโอกาสใหม่ๆที่ร้านได้นำเสนอเพื่อทดลองนำมาปรับใช้ อย่างยืดหยุ่นและเหมาะสมตามกำลังเงินทุนของธุรกิจนั่นเองค่ะ การกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด หรือแนวทางแผนสำคัญของธุรกิจทางร้านอาหารเราก็จะวาดไว้ตามนี้เลยนะคะ ก็คือ ปัญหา เราจะดูจากปัญหาก่อนเลย แล้วก็กลยุทธ์ที่ใช้ในธุรกิจ โอกาสทางการตลาด แล้วก็จะมาติดตามผล ทบทวนการติดตามผลการประเมิน แล้วก็จะดูจากอะไรคะ จากการที่ กำลังการเติบโตยอดขาย แล้วก็ มาจาก เฟซบุ๊กที่ลูกค้าได้มีความคิดเห็นของพนักงานเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงการบกพร่องต่างๆ โดยตรงจุดนี้ ทักท้วงทันทีนะคะ ความสอดคล้องของธุรกิจ ก็จะเป็นที่เราพูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ที่นำเสนอเพื่อนๆไปก็จะ ธุรกิจร้านอาหารภายในธุรกิจการจัดการที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงหลากหลายองค์กร หากผู้ประกอบการที่มีองค์กรความรู้ในการจัดการบริหารแม้จะเป็นช่วงวิกฤตจะสามารถเอาตัวรอดได้อย่างฟื้นตัวได้อย่างไรนั่นเองค่ะ ขอจบเพียงการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ